สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎนะคะถ้าใครทราบลัคนาโดยการผูกดวงจากนักโหราศาสตร์ก็สามารถดูได้เลยยิ่งดีเลยค่ะถ้าเป็นลัคนานะคะอาจจะแม่นยำกว่าชาวราศีด้วยซ้ำนะคะ แต่ถ้าใครไม่ทราบก็ดูเป็นชาวราศีเลยค่ะหรือทราบก็ดูประกอบกันนะคะก็สามารถที่จะ นำไปเป็นไกด์ไลน์ได้เพราะเราดูดาวจรวงนอกไม่ได้ดูดาวพระครอบวงในในช่วงที่คุณเกิดอันนั้นมันเป็นเชิงลึกนะคะอันนี้เราดูภาพรวมนะคะโอเคค่ะอันนี้จะเป็นผังดาวของวันที่1มีนาคมนะคะที่อาจารย์วางดาวไว้เนี่ยวันที่1มีนาคมถึง31มีนาคม2565นะคะ เราก็มาดูกันนะคะว่าชาวราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎ ดวงชะตาท่านจะเป็นอย่างไรนะ แน่นอนล่ะค่ะว่าตอนนี้เราก็จะเห็นแหละว่ามีดาว อยู่ฝั่งตรงข้ามเขาเรียกว่าเล็งลัคนา อยู่หลายดวงเลย นะคะเล็งดีหรือไม่ดีเราก็ต้องดูตามดาวแต่ละดวงว่าเขาอยู่ภพอะไร นะคะแต่ที่เห็นเล็งมานานก็คือพระเสาร์ เพราะพระเสาร์เขาอยู่ราศีละ2 ปีครึ่ง ซึ่งตอนนี้เขาก็อยู่มานานแล้วอีกไปปลายเดือนไปปลายปี66ก็น่าจะย้ายไปที่ราศีกุมนะคะ ตอนนี้เขายังอยู่ราศีมังกรอยู่ให้ผลยังไงล่ะ จริงๆอ่ะ ตามโหราศาสตร์เขาจะบอกว่าพระเสาร์เล็งลัก เป็นดวงแตกหรืออะไรอย่างเงี้ยก็อย่าเพิ่งไปคิดอย่างนั้นนะคะเพราะว่า เราก็ต้องดูว่าพระเสาร์เขาเป็นเจ้าเรือนอะไรก่อนไม่ใช่พูดเสียไปเลยมันก็ไม่ใช่นะบอกก่อนนะ เพราะฉะนั้นพระเสาร์เล็งลักเนี่ยเขาเล็งมานานแล้วเนี่ยพระเสาร์จะให้ความหมายเพราะเขาอยู่บ้านของเขาเอง เขาได้เกษตรคือความมั่นคง พระเสาร์คือ เป็นสิ่งที่เขาเรียกว่า ไตร่ตรองรอบคอบ ทำอะไรรอบคอบนะคะเพราะฉะนั้นถ้าพูดในแง่ของความหมายคำว่าปัตตนิเพราะอยู่พวกปัตตนิ ปัตตนิแปลว่าอะไรคู่ครองหุ้นส่วนความร่วมมือ นะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องมองว่า ปัตตนิ หมายถึงสังคมก็ได้นะคะ การได้รับความร่วมมือจากสังคมเป็นอย่างดีเพราะเขายังมั่นคงหรือคู่ค้าคู่สัญญาลูกค้าท่านอย่างเงี้ย นะที่มาจับจ่ายซื้อของสินค้าร้านท่านเขาก็ยังอยู่ตรงนี้ นะไม่เปลี่ยนใจไปซื้อเจ้าอื่นอย่างเงี้ยมันก็ให้ความหมายดีแบบนี้หรือคนรักของท่านก็เหมือนกันก็ยังมั่นคงต่อท่าน ต่อให้จะมีปัญหาคนเรานะชีวิตไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบมันก็อาจจะมีปัญหา ทะเลาะเบาะแวงเนี่ยดาวคู่ศัตรูอย่างเงี้ยมีปัญหากันบ้างแหละ แต่ไงอะดาวมันมีตั้งหลายดวงอยู่เนี่ยคู่ธาตุน้ำ คู่มิตรคู่สมพลโทษทีค่ะเนี่ยมันก็ต้องมองว่าดาวเขาทำปฏิกิริยาต่อกันยังไง นะคะ มันจะช่วยกันนะคะดาวหลายดวงนี่จะมีกำลังมากขึ้นในการแบบ ผลักดัน ไปในทางที่ดีดูนะคะว่า ตอนเนี้ยอย่าง พระอังคารเนี่ยนะคะพระอังคารมาจากเรือนกัมมะ กัมมะนะคะบุตตะ บางท่านก็เพิ่งเริ่มงานใหม่หรือกำลังจะเปลี่ยนงานใหม่ก็ได้ ท่านก็จะได้สิ่งนั้นนะเพราะจับอยู่กับดาว พระศุกร์คู่มิตรใหญ่ พระศุกร์มาจากเรือนอะไรอ่ะก็เรือนลาภะคือโชคลาภแบบท่านก็ต้องได้สิ่งนั้นในเรื่อง ของการงานหรืองานท่านก็ยังมีโอกาสปรับตำแหน่งเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งคืองานยังดีอ่ะ นะคะหรือถ้าท่านขาดแคลนลูกน้องบุตรแปลว่าลูกน้องบริวารท่านทำธุรกิจส่วนตัวอย่างเงี้ย ท่านก็ยังมีโอกาสได้ลูกน้องเข้ามาช่วยงาน นะคะส่วนพระพุธเนี่ย มาจากเรือนวินาศนะคะวินาศ ปัตตนิ ก็อาจจะแปลว่าสิ่งที่ไม่เข้าใจกันกับคนรักกับคู่ค้าคู่สัญญาปรับความเข้าใจกันได้คู่ธาตุน้ำ หรือนะคะ เป็นเรื่องสัญญาเอกสารที่ดิวกับลูกค้าคู่ค้าคู่สัญญาหรือดิวกับหน่วยงานราชการหน่วยงานแบงก์ คู่ธาตุน้ำคู่มิตรคู่สมผลก็จะทำให้สิ่งเหล่านี้มันลงตัวมันคลี่คลายมันมีทางออกของปัญหานั่นเอง นะคะ นี่ก็คือประมาณเรื่องราวที่เป็นอยู่ที่ดาวเล็งลัคนาให้ผลแบบนี้ นะคะ หรือแม้กระทั่งลาภะแปลโชคลาภท่านก็ได้เข้ามาตลอดก็ได้นะ พระศุกร์ลาภะ นะคะ ลาภะหรือบางท่านเพิ่งซื้อบ้านซื้อรถหรือเปล่าพระอังคารยังแปลเป็นรถได้ด้วย พันธุก็แปลว่าบ้านที่ดินอย่างเงี้ยท่านได้มาก็ได้นะชาวกรกฎนะ นะคะเพราะฉะนั้นดาวเล็งลัคนามาจากภพและความหมายที่ดีต้องบอกว่าดีเท่านั้นนะคะ ต่อไปค่ะวันที่2มีนาคมนะคะดาวพระพุธเนี่ย เขาเดินไปที่ราศีมีนย้ายไปที่ราศีมีน มาจากเรือนวินาศวินาศมรณะใครที่เป็นศัตรูคิดร้ายท่านเขาก็แพ้ภัยอ่ะ นะคะแพ้ภัย เขาทำอะไรท่านไม่ได้หรือ เรื่องสัญญาเอกสารจากที่ยืดเยื้อมาแปลว่าคลี่คลายและจบลง นะคะก็แปลมุมนั้นก็ได้ด้วยหรือใครมีเรื่องฟ้องร้องคดีความที่ยืดเยื้อมานาน ฟ้องร้องพบสุภะอันนี้คือเรื่องเอกสารการร้องเรียนอะไรก็แล้วแต่มันมรณะนะคะ และอันนี้ก็ต้องให้ความหมายว่า สุภมรณะที่คายผู้ใหญ่อุปถัมภ์กับพระอาทิตย์ นะได้เงินได้ผลประโยชน์จากสิ่งที่มันมีปัญหามันจะจบโดยที่ท่านได้ผลประโยชน์จากตรงนั้นคู่วิชาการคู่มิตรใหญ่ เมื่อดาวเขากุมกัน ก็เลยมองยังให้ความหมายที่ดีนั่นเองต่อให้พระอาทิตย์จะ เป็นอะไร เป็นประ คืออ่อนแอแต่พอเขามีพระหัตถ์เขาก็ไม่อ่อนแอไงคะพระหัตถ์ช่วยอยู่ นะคะพระหัตถ์ช่วยอยู่ ช่วยให้พระอาทิตย์มีกำลัง ก็จะมองแบบนี้นะคะ แล้วก็วันที่ 15นะคะพระอาทิตย์เนี่ยเขาจะเดินไปที่ ราศีมีนเป็นภพอะไรอ่ะ เป็นภพสุภะ มาจากเรือนกระดุมพระสุภะเห็นไหมท่านมีโอกาสถ้าเป็นเรื่องงานโอกาสที่ผู้ใหญ่สุภะ แปลว่าตำแหน่งแปลว่าความก้าวหน้าความมั่นคง กระดุมพระเงินผลประโยชน์เนี่ยเห็นไหมพอพระอาทิตย์วันที่15เข้ามีนชาวกรกฎก็ได้เงิน ได้เงินจากการลงทุนลงแรงไปการทำงานได้เงินจากการลงทุนหุ้นหวยอะไรก็ว่าไป ท่านก็ยังมีโอกาสดีๆแบบนั้นผู้ใหญ่เมตตาสนับสนุนทำงานก็ถูกโปรโมทเลื่อนขั้นปรับตำแหน่ง ก็มองในแง่ดีในแง่พระอาทิตย์ย้ายเข้า ราศีมีนซึ่งเป็นเรือนของดาวพฤหัสที่เป็นคู่มิตรกันอยู่นะคะ พอวันที่18นะคะพระพุธเนี่ย เดินเสิร์ชไปที่ราศีมีน นะคะเดินเสิร์ชไปที่ราศีมีนพระพุธไปจากเรือนสหชะ สหชะสุภะเห็นไหมท่านเดินเอกสารไปต่างประเทศนี่สำเร็จมาเดินช่วงนี้ก็ได้อย่างเงี้ยช่วงวันที่18เนี่ย นะ18นี่เดินเสิร์ชในงานเอกสารจะเร็วขึ้นพระพุธเดินเร็วเข้ามีนในเรือนสุภะ ได้รับความสำเร็จในเรื่องของการเดินทางการยื่นเอกสารการถูกโปรโมท นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองผู้ใหญ่อุปถัมภ์ก็ว่าไปในความหมายคำว่าสุภะ หรือท่านจะเดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนต่างจังหวัดต่างประเทศหรือคนต่างประเทศ เดินทางมาหาท่านก็ยังได้ด้วย ก็จะประสบความสำเร็จแบบนั้นในแง่ของ ดาวพระพุธนะคะเข้า ราศีมีนในภพสุภะนั่นเองนะคะเพราะว่า พระพุธมาจากเรือนสหชะนะคะสหชะก็เลยต้องแปลการติดต่อการคอนแทคการเดินเอกสารการมูฟการเคลื่อนไหว ท่านจะไม่นิ่งแล้วไง นะคะ วินาศสุภะถ้าเป็นเรื่องเอกสารอาจารย์พูดไปแล้วเนาะมันคือการจบปัญหา ได้คู่วิชาการและอยู่เรือนคู่มิตรกับเพราะเป็นเรือนพระฤหัสพระพุธกับพระหัตถ์คู่วิชาการพระหัตถ์พระ อาทิตย์คู่มิตรกันอย่างเงี้ยนะคะก็ ให้ความหมายที่โดดเด่นขึ้นมาสำหรับชาวราศีกรกฎตามนี้เลยนะคะ แล้วเราก็ไปมองวันที่30มีนาคม65เนี่ย ดาวตีเทพดาวใหญ่ก็คือดาวพระราหู นะคะย้ายมาที่ ราศีเมษ ดาวพระราหูย้ายมาราศีเมษเขาก็ได้ตำแหน่งเทวีโชคนะ ได้ตำแหน่งเทวีโชคแล้วก็ อยู่เรือนพระอังคาร นะคะก็ยังเป็นเรือนคู่ ธาตุลมกันเป็นเรือนคู่มิตรภาพกันนะ มีพระเกศกับมฤตยูอยู่ตรงนี้อยู่แล้วมฤตยูเขาอยู่มานานแล้วเพราะอยู่ราศี7 ปี นะคะเดี๋ยวกรกฎาเขาก็ย้ายไปพฤษภแต่ณตอนนี้เขาย้ายเข้ามาเขาก็มาปะทะกันอยู่ มันจะเกิดเรื่องอะไรเราก็ต้องไปตามดูเรือนเดิมของพระราหูแหละพระราหูมาจากเรือนอะไรเอาความหมายนั้นน่ะ มาพูดนะคะ ความหมายนั้นก็คือเรือนมรณะ มรณะมาเรือนของพระอังคารเป็นเรือนอะไรกัมมะอาจจะแปลว่างานเก่าๆที่เรา คิดว่าเราไม่ได้ทำตอนนั้นน่ะเราไม่ได้สนใจอยู่ๆคุณอาจจะเอางานตรงนั้นกลับมาทำใหม่นะ ปรับปรุงใหม่แบบเปลี่ยนแปลงปรับโฉมใหม่เลยเพราะไป เจอกับพระเกศกับมฤตยูเป็นคู่ปฏิวัติเปลี่ยนแปลง เป็นคู่ที่อาจจะเอาสิ่งเก่าๆมาปรับปรุงใหม่ใช้ในเทคโนโลยีสมัยใหม่ นะคะการค้าจากที่ท่าน ค้าขายในประเทศก็อาจจะค้าขายกับต่างประเทศ ใครที่ไม่เคยทำออนไลน์ก็จะทำออนไลน์อย่างเงี้ย นะคะในความหมาย มรณะกรรมะ เป็นการงานการธุรกิจที่จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆแล้วเปลี่ยนแปลงให้ผลดีกับ ชาวกรกฎมากมาย นะคะเพราะว่าจริงๆดาว จันทร์เป็นดาวประจำกรกฎเนี่ยกับพระราหูที่จริงก็เป็นคู่สมพลกัน ก็เลยไม่ได้มองในมุมเสียนะคะแล้วพระอังคารเล็งอยู่มันก็เหมือนดาวถึงกัน นะคะ พระราหูอยู่เรือนพระอังคารพระอังคาร มาอยู่เรือนของพระเสาร์ พระเสาร์เนี่ยเป็นคู่มิตรกับพระราหู ก็เลยบ่งบอกว่าดาวมันถึงกันนะคะ และพระอังคารเขาเป็นอุด อยู่ในตำแหน่งเนี้ยคิดดูสิว่างานท่านจะ อุดคือความยิ่งใหญ่พอเข้ามาอยู่เรือนของพระอังคารกัมมาเนี่ยพระราหูเนี่ยคือดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงดาวสังคม ดาวแห่งความเฉลียวฉลาดนะคะเพราะฉะนั้นชาวกรกฎท่านจะต้องมีไอเดียแบบ บรรเจิดที่จะทำให้เป็นที่สนใจ ในคนสังคมหมู่มากอะนะคะท่านจะมีชื่อเสียงก็ได้ ก็จะประสบความสำเร็จแบบนั้นน่ะดูดิพระอังคารกุมกับ พระศุกร์ที่เป็นคู่มิตรมาจากเรือนลาภะ ค่ะก็ส่งผลในเรื่องของโชคลาภเรื่องปาฏิหาริย์เกิดขึ้นได้นะคะในการเปลี่ยนแปลงของ ดาวพระราหูอยู่เรือนพระอังคารย้ายมาพระอังคารก็ส่งผลดีสำหรับดาว เรือนของดาวจันทร์เนาะ กรกฎชาวราศีกรกฎนั่นแหละค่ะคือ ผลที่มองว่าดีสำหรับกรกฎนะคะท่านก็ลองดูพิจารณาดูจากคำพยากรณ์ของอาจารย์อะไรที่มันเป็นประโยชน์ท่านก็นำไปปรับใช้ นะคะสิ่งที่อาจารย์ได้พยากรณ์ลงไปอาจารย์ก็มีความสุขในการทำนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังช่องกิ่งไผ่พยากรณ์ ถ้าไงถูกใจอาจารย์ขอกำลังใจนะคะกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปของอาจารย์ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ